เรื่องในวังสวัสดีค่ะ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงออกแบบคอลเลกชันพิเศษค่ะ กระเป๋าผ้าไหมไทย เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างมากอยู่แล้วกับการที่ได้เห็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเลือกฉลองพระองค์เป็นผ้าไทยสำหรับงานพิธีการต่างๆ อีกทั้งพระองค์ยังทรงเลือกผ้าไทยสำหรับการตัดเย็บในชุดคอลเลกชันต่างๆของแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอก จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 16 ปีแล้วค่ะ ที่พระองค์หญิงได้เปิดตัวแบรนด์แฟชั่นสิริวัณณวรีซึ่งเป็นแบรนด์ high-end ดาราชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยก็มีติดมือไว้อย่างน้อยคนละ1คอลเลกชัน ทั้งนี้พระองค์ทรงสนับสนุนผ้าไทยเป็นอย่างมาก นำผ้าไหมไทยมาตัดเย็บเป็นชุดต่างๆ เช่นทรงออกแบบชุดให้กับเดมิลีเนลปีเตอร์มิสยูนิเวิร์สปี 2017 และโสภิดากาญจนรินทร์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2018 ได้สวมใส่ในการประกวดรอบไทยไนท์ของเวทีนางงามจักรวาลที่จัดประกวดที่ประเทศไทยอีกด้วย ทำให้กระทรวงวัฒนธรรมถวายรางวัลศิลปาธรประจำปี 2561 ในสาขาศิลปะการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ และด้วยความสนพระทัยด้านแฟชั่นค่ะ พระองค์จึงเสด็จไปทอดพระเนตรงานปารีสแฟชั่นวีคอยู่เสมอ แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อต่างชาติอาทินิตยสารกราเซียประเทศอังกฤษ จัดอันดับให้พระองค์ทรงอยู่ในลำดับที่ 1 ของเจ้าหญิงที่มีสไตล์ที่สุดในโลก จนได้รับการขนานนามว่าทรงเป็นเจ้าหญิงแฟชั่น ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ พระองค์หญิงยังทรงหยิบผ้าไหมไทยผลักดันให้ไปโลดแล่นบนรันเวย์ทั้งในไทยและต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง จนล่าสุดภูมิปัญญาของไทยก็ได้มาอยู่ในชิ้นงานของพระองค์อีกครั้งค่ะ กับ S Craft Craftsmanship 2021 คอลเลกชันกระเป๋าสุดพิเศษจากพระดำริของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีค่ะ เพื่อยกระดับผ้าไหมไทยนำผลงานจากช่างฝีมือไทยท้องถิ่นให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล และเชิดชูงานศิลปะและเอกลักษณ์ไทยอันงดงาม โดยนำมาให้ชื่นชมและก็จำหน่ายที่ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 ของไอคอนสยามค่ะ คอลเลกชันพิเศษกระเป๋าผ้าไหมไทยที่ทรงออกแบบนี้ รังสรรค์มาจากผ้าไหมไทยส่วนพระองค์ที่เป็นผ้าไหมพื้นเมือง จากกลุ่มทอผ้าต่างๆทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนและก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มชุมชนผู้ทอผ้านำเสนอในหลากหลายรูปแบบดีไซน์ อาทิ Bag with Tassel Pyramid Bag และ Signature Bag พร้อมทั้งในคอลเลกชันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีก็ทรงออกแบบพิเศษเป็นกระเป๋าแฟชั่นรูปแบบผสมที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยรูปแบบของกระเป๋าถูกพัฒนามาจากกระเป๋าถือทรงตะกร้าโบราณค่ะ กับกระเป๋าถังนะคะ เพิ่มความโดดเด่นจากชิ้นงานนะคะ ด้วยงานปักแบบฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์นกยูงของแบรนด์แล้วก็ตัวอักษร S S นี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ แล้วก็ถือว่าทำอย่างประณีตเป็นการเชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทอผ้าไหมพื้นเมืองของไทยที่ผสมผสานกับงานศิลปะปักแบบฝรั่งเศสได้อย่างลงตัวทีเดียว นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษนะคะ Icon Craft ก็ได้ยกย่องเชิดชูเหล่าศิลปินผู้สร้างสรรค์งานผ้าไทยมรดกแห่งภูมิปัญญา เพื่อจัดแสดงและจำหน่ายชิ้นงานผ้าไทย รังสรรค์โดยศิลปินคู่ศิลป์ของแผ่นดิน ผู้ปลุกชีวิตผ้าไทยในครั้งนี้ ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์ วีรธรรมตระกูลเงินไทย จากจังหวัดสุรินทร์นำผลงานมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมและจำหน่ายที่ Icon Craft ค่ะ และอีกหนึ่งแบบงานดีไซน์ที่ทรงคุณค่านะคะก็คือแบรนด์แกลเลอรี่เดอะหิมพานต์ค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองและก็เพิ่มมูลค่าสินค้าจากผ้าไหมไทย โดยนำเอาผ้าไหมไทยสีต่างๆค่ะ จัดทำเป็นชิ้นงานพิเศษ อย่างเช่น หมอนอิง กระเป๋าถือ และก็ผ้าคลุมไหล่ เสริมเติมแต่งชิ้นงานด้วยเทคนิคการปักอย่างราชสำนัก อีกทั้งยังมีการนำลวดลาย เอาลายขอเจ้าฟ้านะคะ นี่คือชื่อลายนะคะ ซึ่งพระองค์หญิงได้ทรงพระราชทานไว้ มาดัดแปลงค่ะเป็นชิ้นงานพัดจีบเขียนลายอย่างไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์จำหน่ายในงานอีกด้วย และการที่พระองค์ท่านโปรดและสนับสนุนผ้าไทยขนาดนี้ก็คงหนีไม่พ้นการที่พระองค์มีพระราชปณิธานจะสืบสานนะคะ พระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระอัยยิกาของพระองค์ ที่ทรงช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็อนุรักษ์ผ้าไทยมานานแสนนาน สร้างงานสร้างอาชีพ ให้แก่ประชาชนมานักต่อนัก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำหนังสือด้วยค่ะ ชื่อว่า Thai Textile Trend Book Spring/Summer ค่ะ 2022 และทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารด้วยพระองค์เอง ร่วมมือกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม แล้วพระองค์ทรงรับสั่งค่ะว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นต้นแบบ ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ผ้าไทยทรงริเริ่มและดึงจิตวิญญาณรวมถึงเอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปะหัตถกรรม ในส่วนพระองค์เองทรงคิดถึงการดูแลรักษา สืบสานต่อยอด ให้ผ้าไทยไปสู่ความเป็นสากล และมีการทอผ้าอย่างยั่งยืน โดยแบ่งปันประสบการณ์ด้านแฟชั่นทั้งจากที่เรียนต่อและศึกษาดูงานในต่างประเทศ และการลงมือปฏิบัติจริง การได้มีโอกาสเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็ลงพื้นที่ต่างจังหวัด ก็ได้ถ่ายทอดความรู้ไว้กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งก็ได้เป็นประโยชน์กับคนที่จะสานต่องานผ้าไทยต่อไป พระองค์บอกว่าได้ตรวจทุกหน้าและคิดว่าทำอย่างไรให้หนังสือเล่มนี้ย่อยง่าย อ่านง่ายและศัพท์ไม่ยากเกินไป มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ รวมถึงศัพท์ของกลุ่มสี มีทั้งสีทางวิทยาศาสตร์และสีธรรมชาติ เรียกชื่อสีตามท้องถิ่นต่างๆ โดยมีการเขียนเชิงอรรถด้วย คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการแฟชั่นหรือศิลปะก็เข้าใจได้ ประชาชนชาวไทยเราก็อุ่นใจไม่น้อยเลยค่ะ ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้จากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ทุกคนคงจะรู้สึกอย่างเดียวกันค่ะว่าผ้าไทยนั้นจะไม่มีวันสูญหายไปอย่างแน่นอน เพราะพระองค์ท่านทรงเห็นคุณค่าของผ้าไทย แล้วก็ทำให้ผ้าไทยของเรานี้ไปไกลได้มากกว่าเดิมค่ะ และเรื่องในวังของเราวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ